เอาออก กินข้าวก่อน นั่ง เอาช้อน นี่ช้อน ฮะ เป็นไม่ออก ทุจ้าก่อน ทุจ้าป้าป้านั่นน่ะ ทุจ้า ทุจ้าสวยๆ เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้ะ มื้อนี้เพียได้แกงผักอีหุ่มใส่ปลาทู ตำป่นปลาทู จักสิกินกับหยังเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน ทุจ้าป้านั่นน่ะ จ้า ยิ้มหวานพร้อมได้ไหม ยิ้มหวาน ใจ
ใช้ช้อน กิน
มาจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผมมากินข้าวนำกันครับผมมื้อนี้แพรว่า แกงผักอีหุ่ม อืมแกงผักอีหุ่ม ใส่เนื้อปลาทูปลาขอเราไม่มี ครับ น้ำพริกปลาทูหรือป่นปลาทูอีสานบ้านเราครับผม ผักมันถึกลมมันก็เลยเหี่ยวนะครับ
มื้อนี้มีแต่เมนูปลาทู
อืมปลาทูกับส้มผักครับผม
อืม
แขนเสีย
อืม ถูกว่ะ
อุ้ยเดี๋ยว กินก่อนนะ
เป็นไง
เดี๋ยวไปหากับแก้มก่อน เก็บบักพริกก่อน
กินค่ะ กิน เอิ้นป้าๆน้าๆกินข้าวได้ไหม กินข้าวจ้า กินข้าวจ้า บี <laughs> บ่มีดอก ตั๋วเพิ่นจั่งใดเพิ่นเห็นอยู่ แซ่บบ่ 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 แซ่บ แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ กินข้าวก่อนจั่งกิน กินข้าวก่อน
ตุ๊บ
กินข้าวก่อน เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม ฮะ เปรี้ยวบ่ เบิ่งเบิ่งแม่เอาขวดมันออกให้ เทิงกินสตรอเบอรี่เทิงกินนี่จั่งใด เปรี้ยวบ่ เปรี้ยวบ่ ฮะ เปรี้ยวอยู่บ่ คนเว้านำก็บ่เว้านำเว้ย หยิ่งแท้วะ
เก็บบักพริกมา กินกับ ป่นปลา
ยืน
ยืนเฮ็ดหยังยืนเฮ็ดหยังนั่งกินข้าวดีๆมาพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผม แค่ว่าสีมักส้มผักเด้อ อืมป่นปลาใส่น้ำพออจ้อพี่น้อง อืม อืมมันมาสู้แซ่บครับ ซื้อวิตามินมากินเด้อ ปรึกษาเพิ่นปรึกษาหมอ อืม ผมพักเป็นแล้วตอนนี้แม่ ซื้อที่คันใหม่ๆไหม
มื้อวานก็คั้นใหม่ใหม่แล้ว มื้อวานยังกินบ่ได้
เจ้
มื้อวานคาวินหน้า มื้อนี้ก็วินอยู่พี่น้อง แฮ่งบ่วินหลายส่ำมื้อวาน
ยืน ยืน
ของเดือนส่งก่อน
อืม
เพราะว่าแค่ว่าเฮ็ดแหนมบ่ได้
แค่บ่ เฮ็ดแหนมบ่ได้
อืมแซ่บแต่ว่า แกงใส่ปลาทูคือแซ่บแต่ว่า ข้อยเคยเห็นแต่เขาเจ้าแกงใส่ปลาข่อ นี่แหมพี่น้อง
เป็นปลาทูสดแฮ่งแซ่บ
อืม
ผักอีหุ่มเนื้อมันเลยแซ่บ
ขอโทษขออภัยนำเด้อ
กินผักอีหุ่ม
อืมกินผักอีหุ่มมันต้องใหญ่ออกไหมพี่น้อง สิกินหมดก็บ่แม่นสร้างนะพี่น้อง
ช้างกินผักอีหุ่มอยู่
กินแล้ว
ห้าง
ช้างอยู่ไส
สร้าง อืม
ป๊าด ตาน้อยคุยแจ่วข้อยคำเดียวสิเบิดถ้วย
อืม ผู้ใดอยากได้ ปลาส้ม ส้มปลาตะเพียนส้มปลาจีน เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวแจ่วบองแบบสุกแบบดิบ ส้มไข่ปลายามีอยู่บ่คือมึง ส้มไข่ปลาเป็นโลก็ได้เด้อพี่น้อง
จ้าจ้า
ขี่มาอีหลัง
เนาะกี่ไม้ลัง หืมหืม
จ้า
จ้า
แม่
จ๋า
แฮก
เผ็ดจ้า จ้า เผ็ด
นี่
พริก ใส่พริกมันเลยเผ็ด
บ่ทันเว้าเรื่องหนึ่งให้แพร่ผ้าฟัง เฮ้ยเฮ้ย
เก้า เก้า สิบ
สิบเก้าสิบ
เก้าสิบ
บ่ทันเว้าเรื่องหนึ่ง
หนึ่ง
ฝรั่ง เพิ่นมาจากเมืองนอก
อืม
เพิ่นมาได้เมียทางบ้านเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็มาอยู่บ้านแม่นบ่ล่ะ มา มาเยี่ยมบ้านมาทางบ้านเฮามัน อีสานบ้านเฮานี่ล่ะ บัดนี้ กินข้าวบัดนี้ เมียทอดปลาส้มให้กิน ติดใจซั่นแหล้ว กูดกูดกูดว่าซั่นมันว่า เออ เขาเรียกอะไรว่าซั่นผัวเพิ่นน่ะ What is your name ว่าซั่นเพิ่นน่ะ
อืม
<laughs> นะ โอ้ยยัง มันชื่ออะไรแม่นบ่ล่ะ
ตู้
อืม เมียเพิ่นเลยว่า เอ่อ Orange Orange fish ว่าซั่น fish orange ว่าซั่น แม่นบ่ปลาส้มมันเด้ถูกบ่ fish ก็แปลว่าปลาส้มก็บักส้มก็ orange นั่นเด้ แม่นบ่
อืม
บน
เออนั่นละข้อยก็เว้านั่นละเมียเพิ่นก็ความหมายนั่นละเออ เออ
บัง
เข้าใจกันเนาะ อยากได้อย่างนี้อ่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
เงิน เงิน
ยืนเฮ็ดหยัง
อยากได้ อยากได้ปลาส้มแหมพี่น้อง อยากได้ปลาส้ม เมียเพิ่นว่า
นั่งดี ๆ
ความหมายของเมียก็คือว่าทอดแล้วมันจังสุกแหมเพิ่นอยากได้ดิบๆแหม เป็นๆแหม อยากได้ปลาตัวเป็นๆน่ะแหมความหมายอ่ะ
อืม
เพิ่นสิเอามาเลี้ยงเพราะว่าปลาบ้านเพิ่นน่ะ กินจั่งใดมันก็บ่สมคือจั่งซี้แหมบ่สมบ่แซ่บจั่งซี้แหม บัดมื้อหนึ่งเมียก็เลยพาไปเที่ยวเอ่อ ในเกตว่าซั่นแม่นบ่ฝรั่ง <laughs> ตลาด
มาร์เก็ต
เออมาร์เก็ตนั่นล่ะ <laughs> ในเกตแปลว่าตลาดคืนเนาะ เออไป ไปพ้อแม่ค้าขายปลาส้มนำเนี่ยเอ้ยเพิ่นฮู้เด้นี่นี่เนี่ย เอาแบบเอ่อ ฟิชที่เป็นตัวเป็นตัวน่ะมีไหมเนี่ยก็มันสิมันสิเอาไปย่างปลา ปลาจีนปลาจีนกับปลาตะเพียนเนาะมันสิเอาไปย่างว่าซั่นตัวเป็นๆว่าซั่นเมียก็สงสัย พันบ่ฮู้ว่าผัวบ่ฮู้ผัวคิดว่ามันสมเลยนะปลาเป็นปลาเป็นตัวเป็นสมเลยแม่นไหม ก็ไปซื้อปลาตะเพียนกับปลาจีนมาให้เป็นตัว เออเพิ่นว่า ทอดให้เพิ่นแหน่ว่าซั่นเพิ่นอยากกินสดๆว่าซั่น ทอดออกมามันก็บ่สมแล้ว ฮะ มันสิไปสมจังได๋เหรอเออก็ไม่เหมือนเอ่อ ฟีดออเรนจ์ที่ยูซื้อมาเลยว่าซั่น โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยอันนั้นคือปลาหมักปลาดองแล้วว่าซั่นเนี่ยอธิบายไหม
ผม ข้อยอยากได้แบบนี้
อันนี้ไม่มี
ที่สดๆ
สดๆก็ปลูกเองแล้วก็ไปคั่นเองใส่น้ำเข้ามาหลายๆ <laughs> มันบอก